Penguin Audiobook dot com.
หนึ่ง สวัสดีตอนเช้า
Добро утро.
ขอให้เป็นวันที่ดี
Добър ден.
สวัสดีตอนบ่าย
Добър ден.
ราตรีสวัสดิ์
Лека нощ.
โปรด
Моля те.
ยินดี
Вие сте добре дошъл.
ใช่
Да.
ไม่
Не.
ดี
Добре.
แย่
Лошо.
ยินดีที่ได้รู้จัก
Приятно ми е да се запознаем.
คุณมาจากที่ไหน
Откъде си?
คุณทำงานอะไร
Какво правиш?
หมายเลขโทรศัพท์ของคุณคืออะไร
Какъв е вашият телефонен номер?
ขอบคุณมาก
Много благодаря.
ฉันขอโทษ
Съжалявам.
เป็นความคิดที่ดี
Това звучи страхотно.
ฉันไม่เข้าใจ
Не разбирам.
คุณช่วยพูดซ้ำได้ไหม
Може ли да повторите, моля?
คุณสามารถช่วยฉันได้ไหม
Можеш ли да ми помогнеш?
ราคาเท่าไร
Колко струва?
ฉันจะช่วยคุณได้อย่างไร
Как мога да ти помогна?
กรุณาโทรหาฉันด้วย
Моля, обади ми се.
Penguin Audiobook dot com.
สอง ระวัง
Бъди внимателен.
ไม่ต้องกังวล
Не се притеснявай.
ช่วย
Помогне.
คุณเป็นอย่างไร
Как си?
ฉันไม่ได้ยินคุณ
Не те чувам.
ฉันไม่ชอบมัน
Не ми харесва.
หากคุณต้องการความช่วยเหลือจากฉัน โปรดแจ้งให้เราทราบ
Ако имате нужда от моята помощ, моля, уведомете ме.
ผมรักคุณ
Обичам те.
ฉันมีความสุข
Щастлив съм.
ฉันยุ่งมาก ฉันไม่มีเวลาแล้ว
Много съм зает. Сега нямам време.
ฉันคิดว่ามันดีมาก
Мисля, че е много добре.
รอสักครู่
Един момент.
แน่นอน
Разбира се.
แล้วพบกันใหม่
До скоро.
ขอบคุณสำหรับทุกอย่าง
Благодаря за всичко.
นี่เป็นสิ่งสำคัญมาก
Това е много важно.
ฉันต้องการ
Аз искам.
ฉันไม่ต้องการ
Не искам.
ที่ไหน
Където.
อยู่ไหน คำถามจุลภาค
Къде е?
ห้องน้ำอยู่ที่ไหน
Къде е тоалетната?
เท่าไร
Колко?
มีค่าใช้จ่ายเท่าไร วงเล็บเหลี่ยมเปิด หรือราคาเท่าไหร่
Колко струва, или колко струва?
Penguin Audiobook dot com.
สาม เวลาไหน
В колко часа?
คุณมี
Ти имаш.
คุณมี คำถาม คุณมี คำถามจุลภาค
Имаш ли, имаш ли?
ฉันเข้าใจ
Разбирам.
ฉันไม่เข้าใจ
Не разбирам.
คุณเข้าใจไหม
Разбираш ли?
มันคือ
То е.
ใช่ไหม คำถามจุลภาค
Така ли?
สถานีรถไฟอยู่ที่ไหน
Къде е жп гарата?
ห้องน้ำอยู่ที่ไหน ได้โปรด
Къде са тоалетните, моля?
ไปที่สถานีรถไฟโปรด
До гарата, моля.
ไปสนามบินได้โปรด
До летището, моля.
ฉันต้องการ
Бих искал.
ฉันต้องการรถแท็กซี่
Бих искал такси.
ฉันชื่อแอนเดอร์ คุณชื่ออะไร
Казвам се Андерс. Как се казваш?
ฉันชื่อมาเรีย
Моето име е Мария.
นามสกุลของคุณ
Вашето фамилно име?
คุณทำงานอะไร
Какво работиш?
ฉันเป็นช่างภาพ
Аз съм фотограф.
คุณเรียนอะไร
Какво учиш?
ฉันกำลังเรียนภาษาอังกฤษ
Уча английски.
คุณอาศัยอยู่ที่ไหน
Къде живееш?
คุณชื่ออะไร
Как се казваш?
Penguin Audiobook dot com.
สี่ ฉันมาจากอุปซอลา แต่ฉันอาศัยอยู่ในสต็อกโฮล์ม
Идвам от Упсала, но живея в Стокхолм.
สิ่งที่เป็นอาชีพของคุณ
Каква е твоята професия?
ฉันเป็นคนขับรถบัส
Аз съм шофьор на автобус.
คุณเรียนอะไร
Какво учиш?
ฉันเรียนภาษาสวีเดน และภาษาอังกฤษ
Уча шведски и английски.
ขอบคุณ และลาก่อน
Благодаря и с Богом.
ลาก่อน
Довиждане.
อากาศเป็นอย่างไร
Какво е времето?
คุณอยากทานอะไร
Какво бихте желали да ядете?
ขอบคุณมาก
Благодаря много.
ขอบคุณ
Благодаря ти.
ฮาเทลเบลเมน สวัสดีตอนเช้า
Хотел Белман, добро утро.
สวัสดีตอนเช้า คุณมีห้องว่างไหม
Добро утро. Имате ли свободна стая?
สำหรับคนคนหนึ่ง
За един човек.
ใช่สำหรับคนคนหนึ่ง
Да, за един човек.
สำหรับวันนี้
За днес.
ไม่สิ สำหรับวันพรุ่งนี้
Не, за утре.
คืนเดียว
За една нощ.
ไม่สิ หกคืน
Не, за шест нощувки.
ใช่ เรามีห้องว่าง
Да, имаме свободна стая.
ดีมาก ราคาเท่าไหร่
О, това е чудесно! Колко струва?
หนึ่งร้อยยูโรต่อคืน
Сто евро на вечер.
คุณอยากทานอะไร
Какво бихте желали да ядете?
Penguin Audiobook dot com.
ห้า ขอเบียร์และน้ำเยอะๆ หลังอาหาร
Голям лагер и вода, моля, след хранене.
ฉันสามารถจ่าย
Мога ли да платя?
แน่นอน นั่นคือ สิบแปด ยูโร
Със сигурност. Това ще бъде осемнайсет евро.
ขอบคุณ น่าเสียดายที่รถไฟล่าช้า
Благодаря. За съжаление влакът закъснява.
ใช่ มีการแข่งขันฟุตบอลที่มาดริด
Да, има футболен мач в Мадрид.
ใช่ ฉันจะไปที่นั่นด้วย รถไฟจะมาเมื่อไหร่
Да, отивам и там. Кога ще дойде влакът?
ครึ่งชั่วโมง การแข่งขันเริ่มเมื่อไหร่
След половин час. Кога започва мачът?
ฉันต้องการตั๋วสำหรับการเดินทาง
Бих искал билет за пътуване.
ตั๋วไป
Билет за
รถไฟไปมาดริด
влака за Мадрид.
รถไฟจากมาดริด
Влака от Мадрид.
รถไฟจากมาดริดไปปารีส
Влака от Мадрид до Париж.
แรก
Първо.
ชั้นหนึ่ง
Първи клас.
ชั้นสอง
Втори клас.
ตั๋วเที่ยวเดียว
Еднопосочен билет.
ตั๋วไปกลับ
Двупосочен билет.
ไม่สูบบุหรี่ ไม่สูบบุหรี่
Не пуши, няма пушач.
รถไฟออกกี่โมง
В колко часа тръгва влакът?
รถไฟมาถึงกี่โมง
В колко часа пристига влакът?
รถบัสไปมิวนิกอยู่ที่ไหน
Къде е автобусът до Мюнхен?
เบอร์ไหน
Кой номер?
ที่นั่งไหน
Коя седалка?
Penguin Audiobook dot com.
หก ตารางเวลา ตารางเวลา
Разписанието, графика.
รถไฟขบวนแรก
Първият влак.
รถไฟขบวนที่สอง
Втория влак.
รถไฟขบวนถัดไป
Следващия влак.
รถไฟขบวนสุดท้าย
Последния влак.
เงิน
Парите.
ธนาคาร
Банката.
ธนาคารอยู่ที่ไหน
Къде е банката?
สำนักงานแลกเปลี่ยนเงินตรา
Обменно бюро.
ฉันต้องการเปลี่ยนเงินบางส่วน
Бих искал да сменя малко пари.
ที่จะซื้อ
Да купя.
ฉันต้องการซื้อเงินยูโร
Бих искал да купя евро.
อัตราแลกเปลี่ยน
Валутния курс.
อัตราแลกเปลี่ยนคืออะไร จุลภาค อัตราแลกเปลี่ยนเป็นอย่างไร
Какъв е обменният курс? Как е обменният курс?
ฉันต้องการห้องที่ดีกว่านี้
Бих искал по-добра стая.
ฉันต้องการห้องที่มีห้องน้ำ
Бих искал стая с баня.
มีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
Колко струва?
แพงมาก
Много скъп.
แพงมาก
Прекалено е скъпо.
คุณมีห้องที่ถูกกว่า หรือไม่
Имате ли по-евтина стая?
คุณมีกุญแจไหม
Имате ли ключ?
มันได้ผล
Работи.
มันไม่ทำงาน
Не работи.
Penguin Audiobook dot com.
เจ็ด ไปทางขวา
Надясно.
ไปทางซ้าย
Наляво.
เลี้ยวขวา หรือไปทางขวา
Завийте надясно, или отидете надясно.
เลี้ยวซ้าย
Завий наляво.
ตรงไป
Право напред.
มุม
Ъгълът.
รอบมุม
Зад ъгъла.
ถนน
Улицата.
ด้านข้าง
Отстрани.
ด้านอื่นๆ
Другата страна.
อีกด้านของถนน
Другата страна на улицата.
สุดถนน
Края на улицата.
จนถึงธนาคาร
До банката.
จนถึงหัวมุม
Чак до ъгъла.
ไปจนสุดถนน
До края на улицата.
สำหรับกี่คน
За колко души?
ฉันต้องการโต๊ะสำหรับสองคน
Искам маса за двама.
ฉันต้องการโต๊ะนี้
Бих искал тази маса.
ฉันอยากได้อันนั้น
Бих искал този там.
อีกโต๊ะ
Друга маса.
คุณมีโต๊ะอื่นไหม
Имате ли друга маса?
หน้าต่าง
Прозореца.
ใกล้หน้าต่าง หรือใกล้หน้าต่าง
Близо до прозореца или в близост до прозореца.
Penguin Audiobook dot com.
แต่รวมอยู่ด้วย
Включени.
รวมบริการไหม
Услугата включена ли е?
ขอจ่ายหน่อยนะครับ
Бих искал да платя, моля.
ขอกาแฟสองแก้ว
Две кафета, моля.
คุณต้องการของหวานไหม
Искате ли десерт?
ราคาเท่าไร
Колко струва?
ฉันต้องการสิ่งที่ถูกกว่า
Бих искал нещо по-евтино.
ฉันต้องการสิ่งนี้
Бих искал нещо подобно.
ฉันกำลังมองหา
Търся.
ไม่ ไม่ใช่แบบนั้น
Не, не така.
ขอบคุณมาก
Много благодаря.
ด้วยความยินดี
Моля.
ปีนี้
Тази година.
ปีหน้า
Следващата година.
ปีที่แล้ว
Миналата година.
ในสองวัน
След два дни.
ภายในสองวัน
В рамките на два дни.
สองวันที่ผ่านมา
Преди два дни.
สองครั้ง
Два пъти.
สามครั้ง
Три пъти.
อีกที
Още веднъж.
อีกครั้ง
Отново.
ตรงเวลา
Навреме.
Penguin Audiobook dot com.
เก้า มาช้าแค่ไหน
Колко късно е?
แปดโมง
Осем часа.
หนึ่งนาฬิกา
Един часът е.
แปดโมงแล้ว
Осем часа е.
แปดโมงครึ่ง
Осем и четвърт.
แปดโมงสิบห้านาที
Осем часа и петнадесет минути.
แปดโมงครึ่ง เก้าโมงครึ่ง
Половин осем, половин девет.
หนึ่งในสี่ถึงเก้า
Четвърт до девет.
แปดชั่วโมงห้าสิบนาที
Осем часа и петдесет минути.
สิบนาทีถึงเก้า
Десет минути до девет.
แปดโมงเช้า
Осем часа сутринта.
สี่โมงเย็น
Четири часа следобед.
แปดโมงเช้า
Осем часа през нощта.
ใคร
Кой?
มันคือใคร
Кой?
อะไร
Какво?
มันคืออะไร
Какво е?
นี่คืออะไร จุลภาค นั่นคืออะไร
Какво е това? Какво е това?
นั่นอะไร น่ะ
Какво е това там?
คุณพูดอะไร
Какво каза?
คุณพูดอะไร สิ่งที่คุณพูด
Какво каза? Какво казваше?
เมื่อไหร่
Кога?
รถไฟออกเมื่อไหร่
Кога тръгва влакът?
Penguin Audiobook dot com.
อย่างไหน
Който?
รถบัสคันไหนที่เดินทางไปฮัมบูร์ก
Кой автобус пътува до Хамбург?
ทำไม
Защо?
ทำไมจะไม่ล่ะ
Защо не?
ยังไง
Как?
เป็นอย่างไรบ้าง จุลภาค เป็นยังไง
Как върви? Как става?
คุณเป็นอย่างไร
Как си?
เท่าไร
Колко?
เท่าไหร่
Колко?
กี่กิโลเมตร
Колко километра?
ไกลแค่ไหน
Колко далеч?
คุณต้องการ คำถามจุลภาค
Искаш ли?
คุณชอบ คำถามจุลภาค
Би ли желал?
คุณต้องการน้ำไหม
Искаш ли вода?
คุณต้องการดื่มน้ำไหม
Бихте ли искали да пиете вода?
ฉันพูดภาษาเยอรมัน
Аз говоря немски.
ฉันพูดภาษาสเปนไม่ได้
Аз не говоря испански.
คุณพูดภาษาสเปนได้ไหม
Говориш ли испански?
เล็กน้อย
Малко.
จากที่นี่ไปที่นั่น
От тук до там.
ที่สถานีรถไฟ
На гарата.
บนแพลตฟอร์ม
На платформата.
ในรถไฟ
Във влака.